อย่างที่บอกไปว่าการแก้ไขปัญหาไฟป่าจะต้องเกิดขึ้นจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนนะคะ เช่นเดียวกับข่าวต่อไปค่ะที่ทางมณฑลทหารบกที่ 37 ได้ระดมกำลังจิตอาสาทำแนวกันไฟป้องกันไฟป่าในอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย ร้อยตรีณัฐพลบุญทัพหัวหน้าชุดปฏิบัติงานประสานการคุ้มครองป้องกันชุมชนมณฑลทหารบกที่ 37 นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานและกำลังพลจากโครงการเราทำความดีด้วยหัวใจร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 15 กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเชียงรายรวมถึงหน่วยงานภาครัฐและประชาชนในพื้นที่กว่า 150 คนทำแนวกันไฟป้องกันไฟป่าที่สถานีพัฒนาการเกษตรพื้นที่สูงตามพระราชดำริบ้านทานทองตำบลแม่เงินอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โดยแนวกันไฟค่ะมีความกว้าง 4-6 เมตร ยาว 3-4 กิโลเมตร ทำในบริเวณที่มีเขตติดต่อกับพื้นที่เกษตรกรรมของประชาชน ซึ่งมีความเสี่ยงต่อการลักลอบเผาป่าเพื่อทำการเกษตร หาของป่าและล่าสัตว์ ทั้งนี้จังหวัดเชียงรายนะคะ ก็ได้มีมาตรการ 92 วันปลอดการเผา ตั้งแต่ 1 มีนาคมไปจนถึง 31 พฤษภาคม 2568 โดยห้ามเผาในที่โล่งทุกชนิดโดยเด็ดขาด เพื่อป้องกันไฟป่าและลดปริมาณฝุ่นละออง PM 2.5 ในพื้นที่ด้วยค่ะ ช่วงนี้นะคะต้องบอกว่าหลายจังหวัดในภาคเหนือเลยก็คือใช้มาตรการห้ามเผาโดยเด็ดขาดเลยนะคะ
ค่ะ